พาดูลูกมะสัง ควานเอาเม็ดไปไว้เพาะ มะสัง บักสัง บักสัง ต้นมันมีหนามนะนี่ สมัยก่อนคนอีสานไปเกี่ยวข้าวเนี่ย เขาจะตำสายบัวแดง เขาจะใส่มะสังนี่แหละ มันจะมีรสเปรี้ยว บางทีเอาใส่แกงปลาก็ได้ ใส่แทนมะขาม ใส่แทนมะขามเปียก มะสัง เดี๋ยวนี้หายากแล้วนะนี่ บางที่ก็สูญพันธุ์ไปแล้ว ต้นมันเขาเอาไปทำบอนไซก็มี เป็นไม้ประดับก็มี เม็ดมันเพาะยากนะนี่ นี่ควานเอาเม็ดมัน ลูกสุกมันหอมดี ลูกดิบมันจะเปรี้ยว ลูกสุกมันจะออกเปรี้ยวๆหวานๆนิดนึง บางที่บางแห่งสูญพันธุ์ไปแล้ว นี่เพาะไว้ตั้งแต่หลายปีแล้ว เดี๋ยวจะพาไปดูต้นที่ปลูกทิ้งไว้ไม่ได้ดูแล ปลูกพร้อมกับต้นมะขามเทศนี่แหละนี่ 6 ปี แต่มันยังไม่โต เพราะว่าไม่ได้ดูแล ปลูกทิ้งไว้เฉยๆ เกิดไม่เกิดก็แล้วไป ไอ้ต้นมะขามเทศที่มันเป็นอย่างนี้นะ เพราะอะไรรู้ไหม มันหลายต้นขึ้นจากที่เดียวนี่ เพราะว่าเพาะเม็ด เพาะใส่ถุงดำ เอา 5-6 เม็ดหยอดลงไปในถุงเดียว มันเกิดขึ้นมา มันก็เกิด 4-5 ต้นในถุงเดียว ก็ไม่ได้แยกออก ก็เอาปลูกเลย มันก็เลยเป็นอย่างนี้ นี่ 6 ปีนะ ต้นเท่าขาแล้วนี่ นี่ต้นมะขามเทศ 6 ปีนะ ปลูกพร้อมกับต้นมะสัง แต่เจ้าตัวนี้นะ มันไปเก็บลูกมันมาจากต้นอื่นต่างหากนะ มันมีต้นใหญ่อยู่สองต้นในบริเวณหมู่บ้านนี้ ต้นหนึ่งโดนลมพัดล้มไปแล้ว มันเหลืออีกต้นหนึ่ง คนทุกวันนี้เขาไม่นิยมกิน มันก็เลยใกล้จะสูญพันธุ์แล้ว คนเมื่อก่อนเขากิน เขาชอบกินนะ ยอดมันก็เอาจิ้มน้ำพริก จิ้มน้ำพริกปลาทูได้ อันนี้เม็ดเขาที่คว้านออก <coughs> เม็ดเล็กๆแข็งๆเหมือนเม็ดฝรั่งบักซีดาคล้ายๆกัน เม็ดเล็กๆแข็งๆลูกเดียวมีเม็ดเป็น เกือบ100 เม็ดเลยนี่เยอะแยะเลย มันเพาะยากนั่นนี่ มะสัง เขาไปทำไม้ประดับก็มี ทำบอนไซ นี่ตากแห้งไว้แดดหนึ่งนะนี่จะเก็บไว้ เดี๋ยวไปดูต้นที่ปลูกพร้อมกับต้นมะขามเทศ เนี่ย นี่ต้นของเขา ออกจะลายๆขาวๆดำๆลายๆหน่อย ต้นมะสัง จะมีหนาม แหลมๆเนี่ย แหลมมากเลย ถ้าเอากิ่งแห้งมันโยนใส่สานี่คนไปหาปลาเหยียบนี่โอ้ยทรมานเลยนี่ หนาม ต้นมะสัง หนามเยอะ ถ้าจะให้ต้นมันสวยเราก็จะเอาอะไรหนีบกิ่งมัน หนีบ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 ไม่ให้มันนี่ให้มันมีแต่ข้างบน หนีบกิ่งเล็กๆมันออกอันนี้6 ปีแล้วนะนี่ ปลูกพร้อมกันแหละกับต้น ฝรั่งต้นบักซีดา ต้นบักขามเนี่ย มันไม่ค่อยโตมันสูงนะนี่ สูงขึ้นไปนู่น ต้นมะขามเทศนี่ ต้นเท่าใหญ่มากนี่6 ปีเหมือนกัน ปลูกไม่หวังผลปลูกเล่นๆเป็นคนชอบปลูก อันนี้ต้นพุทรา ต้นน้อยหนา นี่ก็ต้นพุทรา6 ปี ก็ต้นมะขามเทศ บางต้นก็ใหญ่เท่าต้นขาบางต้นก็ ใหญ่เท่า ต้นแขน ไม่ได้ปลูกหวังกินผลปลูกเอาร่มเอาเงาปลูกบังลมเฉยๆ6 ปีก็เผาถ่านได้เหมือนกันทำฟืนเผาถ่านได้ถ้าใครมีที่ปลูกทิ้งไว้ เป็นทำฟืน เราจะใช้แล้วก็ เอาน้ำออกนี่ มะขามเทศนี่ก็ ทำฟืนเผาถ่านดีเหมือนกัน ต้นพุทรานี่เนื้อแข็งเลยนี่แข็งปึ๊กเลย มันมีหนาม คนเขาไม่ค่อยปลูกมันเป็นพุทราพื้นบ้าน อายุ6 ปีเหมือนกัน แต่ทำฟืนดีมากเผาถ่านนี่ อันนี้ปลูกเอาบุญไป ปลูกเอาร่มเอาเงา มะสังมะสัง